เงียบหาพ่อเธอเลย นั่นมากุดเดอีกไอฮีโร่บาย ฮ่าฮ่าฮ่าเคมโหมดอยู่อย่าวัดตีอย่าวัดตีอย่าวัดตีโนอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาใจเย็นใจเย็นโอเค เราอยู่ที่แมปไหนครับฮัลโหล
กายบวก
สกายฮะ
สก๊อกบาย
อะไรนะ บล็อก
สก๊อกบาย
สกอกบายสกายวอล์ก โอเคมาเริ่มเล่นกันเลยไม่อยากบรรยายได้ แม่
ตัดไม้อยู่
จบสกายวอล์กมาแล้วตัดไม้ไปเลย ระดับไหนแล้วจบมาแล้วเดี๋ยว เอ้ยไม่ต้องเธอตรงนี้ต้อง
ทำไมตัดไม่ได้วะ
ฮะ อู้มาเอ้ย
ตัดไม่ได้
ตัดอะไร
ไม้
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเขาตัดให้มาเขาตัดให้เขาตัดให้เขาตัดได้
ลองตัดดูดิ
โอเค
อืมเจ๋งจริง
ลืมไปเขาไม่ได้ปรับเธอเป็น OP เดี๋ยวปรับให้ไหม
เออปรับเพื่อตัดเอา
โอเคนะครับเดี๋ยวมาถ่ายต่อนะครับไปละ
ไม่ไหว
ตัดไม้กันตัดไม้กันตุตุตุตัดไม้กันตัดไม้กัน
โอเคได้
โอเคนะฮะแล้วก็ตัดไม้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับ รู้สึกว่าคลิปก่อนนี้เสียงจะเบามากเลยนะเนี่ย
ทำไมของเยอะจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย sapling sapling ตกหรือไม่ ตกหรือไม่ sapling เขาว่าร้อยมันเอ้ยแอปเปิ้ลไม้
เฮ้ยไหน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 
นี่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 ตกมาเยี่ยมนี่ที่เขาถืออยู่เนี่ย
เย่
เย่ได้เฮ้ย sapling
เฮ้ยตกแล้วตกแล้ว
ปลูกเลย ออกไปพวกข้าจะเล่นระดับพระเจ้าแล้วตอนนี้
เออเชิญ
แต่ว่าจะว่าไปยังไม่ได้บอกว่าสวัสดีครับเรา แล้วสวัสดีครับเราอยู่ใน <laughs> รายการอะไรเนี่ยยังไม่พูดเลยนะ
ถ้าพูดงั้นมันไม่โปรไม่ได้หรอก
อะไรเนี่ยแหม่เรียงมัก อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ได้อยู่เมืองหนาวไม่ไหวใช่ไหม
ถูกต้อง ไอ้แม่ออกไปออกไป
ออกแล้วออก
ชุบ
เล่นน้ำก่อนเล่นน้ำ
เยี่ยมอ้าว เด็กหรือไงเนี่ยเล่นน้ำ
คาบพี่คาบพี่เอ็กไม้ดิ
ฮะ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง
จะได้ตัดหินได้ไม่ใช่เฉาะหิน
ตัดหินโอ้ตกน้ำเอือโอเค pickaxe เหรออ่ะเอาไม้ไป ไอฮีโร่บายเอาไป แหมคุณมาให้เจเปลี่ยน
เออเอามา
skin แล้ว
เอาชิบหายแล้ววางผิด
<laughs> แหมซุ่มซ่ามเป็นที่รู้จักกันนะครับเอา pickaxe มา เธอกระตุกไหม
เฮ้ย ฮะ
เธอกระตุกไหม
ไม่
โอเคเร็วมาปั๊ม cobblestone เร็ว โอ้เสียงคลิกขึ้นเลยนะ
ได้ไม้แล้ว
โอ้โห
แน่นอน
แน่นอนรู้เหรอแน่นอนใช่ไหมอ่ะซาร่าไม่ใช่ละ เร็วเร็ว เร็ว
วางไหนวางนี่อ่ะ
มางี้เอาโต๊ะครับเหรออ๋อ
ใครจะคาบส่งเดี๋ยวคาบให้
นี่ เก็บของที่ล้ำค่าไว้ก่อนแล้วก็ กระโดดตัวตายอ่ะบ๊ายบายอ่ะ no อู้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 เย่
ได้ pickaxe มาแล้ว
อู้อู้ ฮะ สวัสดีพวกมาแล้ว มาไปปั๊มอะไรตรงนั้นไหมมาปั๊มตรงนี้ที่เขายืนอยู่เนี่ย
เอา มีที่เหรอไม่บอก
นี่ตรงนี้เขาทำอะไรแล้ว
อ่ะ
ระวัง
ตกลาวาแล้วชิบหายเลย
<laughs> อ้าว
เอาเสียเลย
no เสียเบย
เราได้แล้วได้แล้ว
โอเค ได้หิเอามีไม้เหลือไหม
ไม้เหรอ มีอยู่15 อัน
ไว้ในอยู่ไหน
มาแปรรูปอ่ะนะ เดี๋ยววางกล่องวาง
เดี๋ยวเขาช่ วยขุด ขุดตรงไหนเดี๋ยว
อยู่ในกล่องอ่ะหยิบเลย
thank you แหม่ ปั๊มเอา cobblestone มาหน่อยอีก2 อัน อีก 2 อัน
สองอันเหรอ รับดีๆรับดีๆอย่าให้ตก
ได้เลย
เอาไปเอาไป
แหม่สกายบล็อกนี่ยากจนมากเลยนะครับคุณไม้
โคตร
โคตรยากจนเลย แหม่ โอเค
เดี๋ยว สามอันแล้วคราฟไอ้อันนั้น
ฮะ
เป็น pickaxe หิน
อะไรนะ
โอเคได้สามอันแล้วครับ pickaxe หินแบบนึง
เขามี pickaxe หินแล้ว
เอา เอาเหรอ เดี๋ยวเอาไม้วางไว้ในกล่องก็ได้อ่ะเผื่อจำเป็น
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอเค
อย่างนี้ดีกว่า แผ่นนี้แหละ ได้ไหมเนี่ยเสียวมันอันนั้นจัง ให้น้ำมันลดน้อยลงเขาเสียวมันดับนะเนี่ย ดับนี่รีเซิร์ฟ
อะไรแบบ
โอเคได้อ่ะแบ่งกันช่วย ช่วยไหลช่วยไหล ไหลกัน
มันไม่ได้หินสักอันเลยวะ
<laughs> ขุดไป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  ขุดไปเลยซาร่าขุดไปอย่าหยุดนะซาร่า
ลาลาล่า
ลอล่านมถล่มถ้ำ
ลาล่าลาล่าเว้ยไม่ใช่ลาล่า
<laughs> เอาเหรอ
เออ
ไปยังอะไรกล้าไม้เลยเดี๋ยว
อืม
เงียบ <laughs> เงียบเลย ฮีโร่บายขุดช้าๆเร็วๆ อย่าช้าฮีโร่บาย
ช้าช้าเร็วๆอะไร
อย่าช้าอย่าช้า เอ๊ะ นั่งขุด กดแช่เลยกดคลิกแช่เลยไหม
เนี่ยแช่มัน
กดแช่เลยอย่ากดปล่อยอ่ะมันจะขุดไปเรื่อยๆ
เนี่ยไม่ได้ปล่อย
เขาเธอได้ไม้เท่าไหร่บล็อกเท่าไหร่ละ
สี่อยู่เลยเนี่ย
<laughs> 22
โอ้โห
23
ห้าแล้วห้าแล้ว
23เอ้ย เอ้ย24เฮ้ย
เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วระวังเปิดด้วย
เออ
ระวังม็อบเกิด
โอเคขุดไปเรื่อยๆถ่าย1วันพอนะไฟล์มันใหญ่แรงเดี๋ยวอัพคลิปอันนั้นไม่เต็มที่
เออแล้วคุณทิ้งไว้ได้ไหมคุณ
เออคุณคิงรู้สึกว่าเขาไม่เข้ามาเลยนะฮะ ก็ต้องรอต่อไปให้ฮีโร่บายขุดดินนะ เฮ้ยไม้หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุด
หยุดแล้ว
เออเดี๋ยวเขาจะทำทางด้านล่างเป็น cobblestone ในตามสูตร ของเกมนี้เห็นคิงบอกว่าเกมนี้รู้สึกว่าเราต้องหาพื้นให้ได้ไหม
ไม่รู้แล้วทำ quest กันเอ้ยแล้ว quest รู้ยัง quest
quest เหรอเออนี่ไม่แน่ใจนะครับ
จำได้ไหม
จำไม่ได้เลย
จำ quest ได้ไหม
จำไม่ได้เดี๋ยวลองไปหาดูแล้วก็ลงใต้ description แล้วกันนะครับ โอเคนะ อือฮึ อึบ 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 ไอ้มอน ฮึบ โอเค ไอ้ไม้
อะไร
เออ ออกไปเอ้ย อ่ะขุด cobblestone ต่อเลยเอาไป อู้
อ่ะ กูชิบหายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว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 ชิบหายอย่าไม่นั่นไงอย่าระวัง
โอ้ย
เออ
ลาก่อน
ชิบหายเราโปเรา
เฮ้ย เออห้าได้ของแล้ว เฮ้ยน้ำอยู่ไหนน้ำ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาวางใหม่รู้สึกวาง
เฮ้ยลาวาเฮ้ยลาวา
เฮ้ยไม้วางให้หน่อยวางใหม่ให้หน่อยเอ้ย
วางอะไรวางอะไร
เดี๋ยวทางอยู่กับเขา เดี๋ยวทำทาง
เดี๋ยวเอาหินกั้นมาก่อนโอเคปลอดภัย
แป๊บหนึ่ง แม่ชิบหายละ รู้สึก cobblestone น้อยจัง บอกไม้ไม่ทันว่าอย่าพึ่งก่อน โทษนะพวก
Cobblestone อยู่ในกล่อง9อันเอาเลย
โด เดี๋ยวเดี๋ยวตักน้ำก่อน มีดินไหมอ๋อมีกับเรา ชึบ ประมาณอย่างนี้ได้มั้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยววาง cover วาง cover แล้วก็ขุด เอ้ยเอ้ยเอ้ยขุด โอ้โหมี cobblestone ธรรมดาด้วย ฮะ โอเคสักประมาณนี้แหละลองวางน้ำนะ
เย่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องวางตรงนี้ฮะ วาง
ไปเลยอย่างนั้นแหละถูกต้องเลย
เอาขุด
ขุด
ขุดขุดขุดเอาชิบหาย ชิบหายละ
เอาชิบหายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเอื้อไม้เต็มเต็ม โอเคร้อยต่อเลยร้อยต่อเชิญ
โอเคต่อต่อ
แม่
ครับครับ
ไม้ชอบร้อย เสียว creeper เกิดดิ
ทำไมหินไม่เข้าตัวเลยวะฮะ
เขาเสียว creeper เกิด
creeper เกิดเหรอโห
เสียว
creeper เกิด
creeper เกิดชิบหายละ
อืม
เนี่ยกด shift ก่อนกด shift กด shift เดี๋ยวยาลาไนก้าไหมเอ้ยไม่ใช่เอ้ยพูดผิด พูดผิดไม่ใช่ยาลาไนก้า ทำทาง ดิน เราจะวางเกาะไว้ตรงนี้นะที่ค้านเลาะออกมา สวยละ เกาะเขาสร้างมาสวยๆพันนี้แหละ อย่า ฮะ มันผิดพลาดตรงไหนไหมเนี่ย ไอชึบเฮือ ขนาดนี้คิงไปไหนอ้าว ไม้ดินหมดดินหมด
อะไร ดินหมดก็ขุดดินสิ
เอ๊ะ ไม่เอามาให้เลยเอ้ยเดี๋ยวเอาของใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวหายละเดี๋ยวหายละโดนด่า
เออ
ลอยเลยอ้าว
cobblestone อยู่ในกล่อง99วัน19
ขุดแช่แล้วตอนนี้ ชุบ รู้สึกเวอร์ชั่นใหม่นี้ร่วมกันตีหินได้ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
รู้สึกว่าจะได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูก่อนว่าแฟลปมันยังถ่ายอยู่ไหม ยังถ่าย
มันไม่ถ่ายชิบหาย
<laughs> เอ้ยดินมาทำไมอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยว
โอ้โห
ไม้คลิปก่อนเขาใส่ sound effect อะไรพวกนี้ใช้ได้ไหมพวกเสียงประกอบอะ
ก็ใช้ได้อยู่
ก็ใช้ได้อยู่อะ แต่รู้สึกหลุดปากอะไรไปหรือเปล่าอะไม่รู้สินะเฮ้อ พูดซะเพลินอะเฮ้อ รู้สึกว่าจะไม่สวยเลยนะเฮ้อ ตรงนี้ทำทำไมละเฮ้อ แล้วเราจะพูดอะเฮ้อไปทำไมละอะเฮ้อ <laughs> ทำเกาะเล็กๆไปก่อนเนาะ
เออไม่ต้องใหญ่หรอก
Welcome to gentlemen Welcome to The Adventure Gamer ไม่ใช่ละ เอ้ยถึงไหมถึงไหมถึงไหมถึงหรือไม่
เดี๋ยวไปเรียกไอ้คิงมา
รู้สึกว่าคุณคิงนี่เขาจะเล่นติดเกมชื่อว่าอะไรนะ
วอซีอยู่วะแล้ว
วอซีนะครับ เป็นเกมชนิดใดก็ไม่รู้นะฮะ เอ้ยเป็น
ไม่รู้อ่ะกากอ่ะ
เอา ก็แหมเขาไม่เคยเล่นนะแต่รู้สึกคลิปใหม่ ของเอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ขอคัดก่อนนะครับสักครู่ครับโอเคนะครับเรามาถ่ายต่อกันดีกว่านะครับ โอเครู้สึกว่าคุณไม้จะไปเรียกคุณคิงอยู่นะครับก็เลยไม่ว่างนะครับตอนนี้ ครับผม โอเค ชึบชึบชึบโอเคนะ โอเค อีกสักอ้าวไม่พออีกแล้ว เอาเข้าไป ช่วยร้อยต่อ <laughs> ใช้วิธีอย่างนี้เลยไหม มาแอบหลอดไม่แอบดูด ตัวดูดตัวดูด ดูดไม่ดูดเลย เขาไม้ตรงๆนะเขาไม่อยากที่จะกลบลาวาให้มันมืดเพราะ ระวัง โอ้โห ทำไมไม่โดนบีบนั่นเนี่ย
เออ
โอเคนะครับ เดี๋ยวก็หาวิธีทำให้ cobblestone ดูดมาก่อน ไม่มี redstone นะรู้สึกแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะเสียดายจัง เสียดายจังอู้ โอเค รู้สึก เฮ้ย มีหินไหม
หินเนาะ
เดี๋ยวเขา craft ดาบหินให้ เออใช่คลิปก่อนนะฮะ คลิป part one เลยของ Survival นะฮะ รู้สึกว่าจะลืม
อยู่ในกล่องอ่ะอยู่ในกล่องหิน
เล่นมุก จะลืมเล่นมุกนั้นไปเลยนะไม้
ลูกไหน
มุกดาบไม้ หลายๆคนอาจจะงงนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะเล่นมุกนี้ให้ฟังนะฮะ อู้ไม่ ไม่ ตก
อะไรเอ้า
เกือบ
โอ้โห
เกือบต้องขอ
เปลี่ยนเกมโหมดทัน
<laughs> ขอโทษนะฮะ โอเค ตัดคลิปก่อน โอเคครับ มาถ่ายต่อนะฮะ ได้ cobblestone เท่าไหร่แล้วไม้
24
เอามา ไอฮีโร่บาน ฮีโร่บาน
วางไว้ในกล่องแล้วกันเสียวตก
ไอฮีโร่บาน กด shift กด shift
อ่ะอยู่ในกล่อง
โอ้โห 40 กว่าอัน เยี่ยม เดี๋ยวเขาไปตรงนู้นให้ โอเค คืนแรกก็จะจบลง
เอา
เอ้ย เอาคืนแรก เดี๋ยวเขาวางบล็อกไปถึงนู่นก่อนแล้วกันนะ นี่คือคืนแรก โอเคไหม จุดจุดจุดเงียบ
อะอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ <laughs> คุณไม้นี่เขาไม่ได้ยินครับ เพราะอะไรนะ เดี๋ยวคุณไม้ขออย่างหนึ่งไปซื้อใหม่ๆด้วย พูดเลยล่ะ เงียบ เงียบไหมอ่ะ
อะไรอยู่ ตามมาต่อยอยู่เนี่ย
โอเคตอนนี้
เงยหน้าเงยหน้า
กู3บล็อก วางบล็อก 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 นี้ผมเสียง ผมเป็นช่างก่อสร้างสร้างบ้านใน Minecraft นะครับ ผมก็เลยวางบล็อกเก่งพอตัว
อันเหรอ
มั้ง ชุบ เอ้ย เดี๋ยว ลืม <laughs> เอ้ย ไม่เดี๋ยว
เฮ้ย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 
ลื
บินได้
ม creative mode อยู่ กลับทำใหม่หมดเลย เขา creative mode อยู่ ว่าทำไมบล็อกมันไม่ยอมเอาแล้ว ไม่หนีแล้วหนีแล้วก่อนแกจะตายแล้วเร็วเร็วไม่กำลังหันมาก็ดูดิ เร็ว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 เอาตกเลย
โอ้
ไม่ game mode ทันไหมวะ กูว่าไม่ทัน นั่นไง
ก็ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ของหายหมดเลย ขอโทษนะครับที่ game mode เวรกรรมเลย มีคนอื่นด่าแน่
เมื่อกี้มีแต่ pickaxe หินใกล้พังหรอกไม่เป็นไร
อ๋อ มี pickaxe หินเนาะ เออเขาก็มีอยู่ไม่เป็นไร
เออ ใกล้พังแล้วด้วย
เมื่อกี้ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผม เฮ้ย อะไรเหลืองๆเฮ้ย
ต้นไม้โตแล้วต้นไม้โตแล้วต้นไม้โตแล้ว
เดี๋ยว เมื่อกี้อะไร นั่นคือลาวา อะไร เฮ้ย มีลาวาตกไปพื้นด้วยเหรอ
เมื่อกี้ทำลาวาตก
ไม้ ขุดไม้เร็ว ไอ้ไม้
คุณดู
ถ้าเกิด ทุกคนที่ เห็นว่าคุณไม้ชื่อไม้เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้นะครับ เวลาจะด่าเขาเรียกว่าไม้ กูจะครับ มึง นะครับ กูจะครับมึง กูจะครับมึง โอเค เออ ค่อยสมจริงขึ้นมาหน่อย โอเค จะถึงแล้วไหม
ฮะมาถึงแล้วเหรอเยี่ยม
เออ เยี่ยมไปเลยอ่ะ
ปลูกต่อ
ปลูกต่อปลูกต้นไม้ไปลังพื้นที่ เฮ้ยร้องเพลงอะไรไม่รู้ไม่ปั๊ม cobblestone ละเอ้ยเอาดินนะ
ฮะ
รู้แล้วไม่มีอะไร รู้เหตุการณ์แล้ว ไม้ทำตกยังไง เออไม้เอาไม้มาหน่อย
ฮะ
ไม้สักอันนึงเดี๋ยวเขา
อยู่ใน ดูในกล่องอ่ะดูในกล่อง
โอเค เขามีวิธีทำให้มันขุดเร็วๆแล้วนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะฮะแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยเปิดเซิร์ฟแล้วถ่ายเลื่อนเวลากดคลิกแช่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยทำไม
ไม้สำหรับ pickaxe มันตียากนะครับ พอเรากดแช่อย่างนี้มันก็จะตีเร็วขึ้นนะฮะ ถือว่าเป็น trick ที่ผมคิดมานะฮะ ไว้สำหรับการขุด Cobble Stone generator โดยเฉพาะนะฮะ ด้านล่างตอนที่เราขุดนี้ต้องเป็นไม้นะครับ เพราะเราขุดแช่จะได้ไม่ต้องเปลืองเมื่อยนิ้ว ตอนที่ปล่อยกดปล่อยกดนะฮะ โอเคนะครับผม กดแช่เลยไหมเออกดแช่อย่างนั้นแหละ เห็นไหมเขาวางบล็อกไม้ด้านล่างไง กดแช่ได้
ทำไมหินไม่เข้าเลยวะ
<laughs> เข้าเขา19อันละ20
โอ้โห
มันแล้วแต่ดวงเนอะกด F5 ดีกว่า แหมมอง skin ตัวเองแล้วหล่อจัง ทุยชมตัวเองมากไปละ รู้สึกไม้นี่ชอบเป็นฮีโร่บานมากเลย โอเค 28 พอ
บายไม่ได้บาย
จะเรียกว่าบานไหม อุ๊ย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 โอเคสวัสดีครับ <laughs> ไปต่อเบ้ยกระโดด กระโดด กระโดด ลื่นผิดปกติถ่ายอยู่ไหมเนี่ย โอเค ถ่ายอยู่นะ ชุบเบรกอ่ะ เอา ชึบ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 รู้สึกว่าเกม Minecraft นี่กดชิปจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมว่า ใช่ไหมไม้
ใช่เลย
<laughs> ว่าคุณไม้เขาชอบกดชิปกับคนอื่นนะครับ เช่นผม คิง และ ใครต่อใครนั่นแหละ อย่างคลิปก่อนนะครับที่คิงโดนเดานะฮะ เพราะไม้เขา จะสังเกตได้ครับว่าชื่อของคุณไม้นั้นจะมีคำว่า HJ นะครับผมHJ คุณรู้ไหมครับว่าย่อมาจากอะไรครับ ไม้ครับ บรรยายครับ
ไม่บอกครับไม่บอก
ผมบอกนะ งั้นผมบอกนะไหม
เออแล้วแต่
อ้าวโอ้ได้มา3 อัน เอาหินมา เอาหินมาไหม ระวังด้วย
มีอยู่7 อันเนี่ย
เฮ้ยมอง Herobrine แล้วหลอนจัง ท่านผู้ชมอาจจะไม่
แล้วในกล่องให้
ทุกท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ Herobrine หื่น
ที่สร้างไปถึงตรงนั้นยังนี่
ฮะ
สร้างไปถึงตรง
ถึงแล้วกระโดดกระโดด
ถึงแล้วเหรอ
นี่เขามองลง mod OptiFine เขากดซูมหาเธออยู่เนี่ย เนี่ย ถามว่าทำไมผมลง mod OptiFine ก็เพราะว่ามันใช้คู่กับ Shadow นั่นเอง เดี๋ยวแล้วถามว่าทำไมผมต้องแล้วก็มันโอเคทำการ ตกลงมาเลยลูกอ้าวไม่ตกอ่ะ น่าจะตกนะโอเคผมรู้ละ ตกละ รอบนี้มันต้องตกไม่ตกไม่ได้ ไม่ตกอีก ไอ้บ้าโอเคตกละเออทรายไปหมดเลย เฮ้ยกล่อง เอา <laughs> อยู่ด้านบนหัว โอเคไม้เขาเอาของมาแล้วระวังตรงนี้ต้องระมัดระวัง
ฮะ
เฮ้ย โอเคฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จะจบแล้วมาไม้ถ่ายรูปเอ้ยถ่ายคลิป
จะจบแล้วเหรอเร็วจัง
แค่นี้แหละ แล้วก็ถ่ายต่อเลยสกายบ็อก2
เออโอเคโอเค
ตอนไม่ใช่หรือ
อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ใต้ตูดแก
ลงไปข้างล่างก่อน
เอ้ยผ่านหน้า
เอออยู่นี่ จะไปไหน
เฮ้ยจะทำอะไรอะเดี๋ยวเก็บของก่อนโอเคมาถ่ายรูปกันตรงนี้
เก็บ
ตรงนี้ตรงนี้หันหน้าไปทางนู้น ตรงนี้หันหน้าไปทางนู้น ตรงนี้หันหน้าไปทางนู้น นะครับ สำหรับคลิป Adventure Gamer ของ Sky Map Skyblock ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมครับ เฮ้ย ดาวทางอ้อมดาวแมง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 